สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาทรายจิ๋วนะครับผม มันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับผม นี่นาฬิกาทรายจิ๋วนะครับผม นี่ เป็นไง นี่ ดูนะ นี่นะครับผม นี่ดูนะ ดูอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหม นี่เป็นไง เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นไง นาฬิกาทรายจิ๋วนะครับผม ใครเคยเห็นบ้างนาฬิกาทรายนะครับผม ถ้านาฬิกาทรายของ ถ้าเป็นของจริงน่าจะโคตรแพงเลยมั้งทุกคน นะ เป็นนาฬิกาทรายจิ๋วนะครับผม นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับผม นี่เห็นไหม อันนี้มันเป็นจริงๆ มันเป็นขนมนะแหละทุกคน เป็นขนมลูกอมรสแอปเปิ้ลนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ